Say hi สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกค่ะ วันนี้แม่ค้าเสียงแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่สบายเลย อ่า ป่วยเป็นไข้น่าจะเป็นอาทิตย์ละ รักษาตัวก็เสียงหายแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตราคากระรอกนะคะ กลางเดือนกุมภาพันธ์ว่าตอนนี้นะคะมีราคาอะไรเป็นไงบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าอาทิตย์นี้นะคะ เราพยายามปรับราคาลงนะคะ ให้แบบว่าถูกลงกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครดูคลิปนี้ราคาอาจจะถูกกว่าคลิปที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ตอนนี้นะคะ แต่ละสายพันธุ์มีราคาประมาณเท่าไหร่บ้าง และทุกคนจับต้องได้ไหม อยากบอกว่าหลักร้อยมีเยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิแม่ค้าทุ่มเทแค่ไหนขนาดแบบ เออ เราไม่สบายขนาดนี้เสียงหายขนาดนี้ก็ยังขยันทำคลิปนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนรอนานก็ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะจ้า วันนี้มาอัปเดตกันนะคะว่าน้องกระรอกนะคะ มีตอนนี้มีทุกไซส์หลายไซส์เลยจ้า มีตั้งแต่ไม่ลืมตานะ จนแบบโอ้โหไซส์สวยเนาะ ดูทำดูทำ เอาหนูไปอยู่ด้วยไหม โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้มีราคาอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะ ไป เริ่มกันเลยอันดับแรกนะคะ จะเป็นน้องกระรอกเทาท้องขาวนะคะ เทาท้องขาวนะคะ ครั้งที่แล้ว เราแบบว่ายังราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะ อยากจะบอกว่าอาอาทิตย์นี้นะคะ ราคาลงแล้วนะ อยู่ที่ตัวละ แหมไม่อยากบอกเลยอะ ราคาลงอะ หกร้อยห้าสิบเท่านั้นจ้า เสียงแม่ค้าไม่ค่อยมีหน่อยนะ แม่ค้าไม่สบาย แต่แม่ค้าก็พยายามนะคะ เพื่อทุกคน หกร้อยห้าสิบเท่านั้น ตอนนี้เทาท้องขาวนะคะ เหลือไม่กี่ตัวเหลือประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือ นี่จ้า เทาท้องขาวเหลือแค่นี้แล้วนะ ตัวละหกร้อยห้าสิบเท่านั้น มาต่อไปเป็นเทาภูเขานะคะ เทาภูเขาเหลือแค่ห้าตัวสุดท้าย เทาภูเขานั้นสีเขาจะอ่อนกว่าเทาท้องขาว แล้วก็ขนเขาจะนิ่มกว่านะคะ ก็จะอยู่ที่ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ราคานี้ลงมากแล้วนะ ปกติแล้วเทาภูเขาเนี่ยขายกันอยู่ที่เก้าร้อยถึงพันหนึ่งเลย ตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น นี่นะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่ห้าตัวสุดท้าย อันนี้ก็เทาท้องขาว เทาท้องขาวโตมาเป็นแบบนี้ เทาภูเขานั้นมีโอกาสที่ว่าโตมาจะเป็นเผือกด้วยนะ อยู่ที่ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบ เห็นไหมบอกแล้วว่าอาทิตย์นี้ราคาลงมาก อืม ต่อมานะคะก็จะเป็นน้องกระรอกแดงท้องขาว มา แดงท้องขาวนี่แบบโอ้เยอะสุดๆเลยอาทิตย์นี้ เออเอาหนูไปเลี้ยงหน่อยชีใช่ป่ะ อืมแดงท้องขาวนะคะ อาทิตย์นี้ราคาพิเศษจากตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่เคยบอกไปอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้นะคะ ถ้าใครติดตาม ช่องกระรอกคลาสสิกและกดแคปหน้าจอมา ฟังให้ดีนะคะใครกดติดตามช่องกระรอกคลาสสิกแล้วแคปหน้าจอมา แม่ค้าให้เลยค่ะลดราคาเหลือตัวละห้าร้อยบาทคู่หนึ่งคู่ละเก้าร้อยบาทค่ะคู่สองตัวสามารถเลือกเพศได้อาจจะเอาเป็นผู้ผู้เมียเมียหรือผู้เมียก็ได้นะจ๊ะ อยู่ที่ตัวละห้าร้อย คู่ เก้าร้อยบาท คนที่กดติดตามช่องแม่ค้านะคะก็แคปมาได้เลยก็จะได้ส่วนลดนี้ไปนะจ๊ะ นี่เลย น่ารักนะ แข็งแรงทุกตัวค่ะ ต่อมานะคะเป็นกระรอกไซส์เล็กนะ ก็ราคาเบาๆ มามีแค่อย่างละตัวสองตัว บอกเลยมีแค่อย่างละตัวสองตัวเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็ไม่แปลก จะมีแดงท้องขาว ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวหนึ่ง และจะมีกระรอกดงนะคะเป็นไม่ลืมตาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทถึงตัวละสี่ร้อยห้าสิบตัวที่อ่าสามร้อยห้าสิบนั้นก็จะเป็นตัวเมียตัวสี่ร้อยห้าสิบเป็นผู้กับเมียนะจ๊ะ มีแค่นี้แล้วก็เป็นเทา เทาแบบนี้เลยเพิ่งลืมตาเทาเพิ่งลืมตาลืมตาแล้วนะเทาเพิ่งลืมตาอยู่ที่ตัวละ สี่ร้อยบาท นี่นะ เทาตัวสี่ร้อยก็คือลืมตาแล้วแบบนี้เลย แข็งแรงมากจ้า ถ้าใครนะคะที่ถามนะคะว่าแม่ค้าอยู่ที่ไหน เสาร์อาทิตย์แม่ค้าอยู่จตุจักร นี่เลยจตุจักรแบบนี้ ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์แม่ค้าอยู่นครปฐมนะ ทุกคนแม่ค้าวันธรรมดาไม่ได้เปิดจตุจักรแม่ค้าอยู่นครปฐมนะจ๊ะ ต่อมานะคะจะเป็นกระรอกสวนนะ ก็จะราคาเบาๆนะทุกคน ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ตัวสองร้อยขนเต็มแบบนี้สองร้อยแล้วก็อย่างนี้ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทจ้า ราคาเบาๆน่ารักน่ารักเลยนะ
ฝั่งนี้ ตัวพันสอง
ต่อมาจะเป็นกระรอกดงนะคะ เริ่มต้นด้วยอ่าไซส์สองเดือน ไซส์สองเดือนนั้นเหลือตัวเดียวนะคะ ราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทตัวผู้นะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบป้อนนะคะอ่าแบบว่า อยากจะให้เขาแทะเองได้ ตัวนี้แน่นอนตอบโจทย์จ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นดงก่อทองอุทัยนะคะ อืม วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เนี่ยจ้า มีตัวเดียวนะจ๊ะต่อมา อันนี้ถ้าเป็นชุดนี้นะคะ ราคาพิเศษเลย ราคาจะอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว มันจะเป็นชุดที่ไม่ออกสีนะคะ ก็เลยราคาเบานะ อันนี้พันสามร้อยบาท แล้วต่อมานะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ ชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้ว ก็มาเลือกดูนะคะ ว่าชอบตัวไหนมีน้อยแล้วนะ คือวันนี้ถ่ายวันอาทิตย์นะ เมื่อวันเสาร์ขายดีมาก อันนี้ก็เลยเหลือน้อยนิดนึง นี่อันนี้พันสาม อันนี้พันเจ็ด ต่อมาของสวยงามมาก เป็นดงห้วยขาแข้งจ้า ดงห้วยขาแข้งนั้น จะเป็นกระรอกที่ อ่า ผสมระหว่างดงอุทัยกับดงปาจีนนะจ๊ะ เขาจะมีความสวย ที่ดึงความสวยของปาจีนแล้วก็อุทัยมา เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า มันก็จะหายากนิดนึง ตอนนี้นะคะ จะมีอยู่สามตัวเท่านั้น ก็น่าจะเป็นแบบว่า โอ้ห้อยโหนกัน น่าจะมีทั้งผู้ทั้งเมียนะ ถ้าจำไม่ผิดว่าไอ้ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ไม่แน่ใจว่าตัวเล็กนี้ตัวผู้ตัวเมีย สีหลังเขาจะสวยนะคะ แล้วก็ อ่า หน้าเขาจะทู่หมี แบบนี้เลย เขาจะสวยกว่าดงอุทัยนะ เนี่ย ดงอุทัยอะ ถ้าหลังทอง มันก็จะประมาณนี้ วันนี้ทำไมกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ประมาณนี้ อันนี้นะคะ ก็ดงห้วยก็ราคาไม่ค่อยแตกต่าง ก็สองพันต้นๆ นิดๆ แล้วแต่ความสวยนะ มีแค่สามตัว เพราะฉะนั้น ถ้าใครชอบสวยๆ สายหายากก็ไม่ควรพลาดจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็อ่านำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงต้องขอบคุณสำหรับพื้นที่นี้ก็อยากจะให้ทุกคนอ่าฝากกดติดตามกด subscribe ช่องกระรอกคลาสสิกด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่คอย support เสมอมา ลูกค้าทุกคนที่คอยมาอุดหนุนมาจาก TikTok บ้าง มาจาก YouTube บ้างนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ก็ถ้าไม่มีทุกคนเราก็คงไม่มีวันนี้นะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ แปด และ ไอ ดี ไลน์ O N L Y Y E W หนึ่ง สาม ห้า สาม นะจ๊ะ ยังไงต้องขอบคุณมากสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ